กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ ตอนนี้กับผม hw ทู พี เอ็น นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเคลียร์พื้นที่ในเครื่องคอมของคุณนะครับ Drive C เนี่ยมันชอบเต็มนะครับ เออ ตอนแรกมันแดงมากเลยนะทุกคน ผมเพิ่งเคลียร์ไป ก็จะมาเคลียร์เพิ่มเติม เป็นวิธีการนี้ใช้ได้กับ Windows สิบ Windows สิบเอ็ด Windows เจ็ด ก็ใช้ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้มันกลับมาใหม่นะครับผม ก็จะทำเป็นคลิปเพิ่มเติมไปนะครับผม โอเค วิธีการนะครับก็คือการเปิดไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์ตรง search ช่องค้นหาเลยนะครับผมพิมพ์ เปอร์เซ็นต์ temp เปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่ะขั้นแรกนะครับ เรามาดูที่โฟลเดอร์นี้ก่อนนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ลบมาพักหนึ่งนะครับ ก็มีไฟล์ cache ที่มันกินเข้ามานะประมาณ สามร้อย เมกนะครับผม ผมจะทำการลบให้หมดเลยนะครับ ลบแบบ shift delete เลยนะ ก็คือการลบแบบกดปุ่ม shift ไปด้วยแล้วก็กดปุ่ม delete นะครับผม ไฟล์มันจะได้ไม่ลงถังขยะนะครับ มันจะหายไปเลยนะครับ แต่ไฮไลท์มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแม่งกินไปขนาดไหนนะครับ ก็ไปที่ตรงหน้า App Data นะครับผม ให้คุณเช็คนะครับเนี่ยนะ ตรง roaming นะครับ roaming จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม อ่าของผมที่มันจะไปเยอะเนี่ย มันจะไปหนักข้อตรง local นะครับผม เดี๋ยวกดเช็คให้ดู อ่าโห แป๊บเดียวแม่งขึ้นมาละ โอ้โหนะครับผม เจ็ดสิบแปด on disk ห้าสิบเก้านะครับ ไซส์เยอะมาก ไซส์ใหญ่มาก ไม่ใช่เยอะมาก เออ มันก็เยอะด้วยแหละ มันเลยใหญ่นะครับผม โอ้โห ดูดิ จะร้อยกิกแล้วอ่ะทุกคน กดเข้าไปนะครับผม ไม่รอช้า นะครับทำการเช็คดูนะครับว่าไอ้ที่มันหนักเนี่ยมันหนักมาจากอันไหนนะครับ แล้วอย่าเพิ่งลบนะทุกคน ให้เช็คก่อนนะครับผม เช็คแบบนี้นะครับ ทีละสามสี่โฟลเดอร์นะครับเราจะได้ดูว่ามันไปหนักที่ตรงไหนนะครับผมอ่ะ property อ่ะสี่โฟลเดอร์นี้ห้าโฟลเดอร์นี้นะครับ มีแค่สองร้อยเมกยังน้อยไม่เป็นไร ขยับไปดูอีกห้าโฟลเดอร์ให้ property ดู เอาเป็นว่าผมเช็คมาแล้วแล้วกันนะครับ ผมเช็คมาเป็นที่เห็นมันเยอะนะครับ จะมีอยู่ สอง อันนะครับ ก็เป็น FiveM อีกแล้วนะครับ FiveM เนี่ย เดี๋ยวนี้คนจะนิยมเล่นกันนะครับ แล้วก็แต่ละเซิร์ฟเวลาเราเข้าไปเล่นนะครับ มันจะโหลดพวก mod แต่ละเซิร์ฟเนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันก็จะโหลดมาสะสมสะสมในในนี้แหละครับ ใน FiveM เดี๋ยวผมให้ดูพื้นที่ FiveM ของผมที่โดนกินไปนะครับ ว้าว สิบหก กิกนะครับผม อีกอันหนึ่งที่ของผมมันขึ้นนะครับ ก็คือ Google นะครับผม Google จะอยู่ที่ อ่ะ อันนี้นะครับ กดเช็คดู โอ้โหนะครับสามสิบกว่ากิกเหมือนกันนะครับผม โอเคครับ วิธีการเข้าไปลบ Google นะครับ เข้าไปลบแต่ละอันนะครับผม ให้คุณสังเกตว่าเวลาเข้าไปอ่ะ มันจะเขียนว่า cache file นะครับผม cache file คือสามารถลบได้นะ มันเป็นไฟล์ cache ที่บางทีมันอาจจะเก็บไว้แล้วแม่งไม่ได้ลบให้เรานะครับผม อย่างเช่นอันนี้จะเป็นของ Google นะครับ จะเป็น Drive เอฟ เอส นะครับผม อันนี้มันน่าจะมาจากไอ้ตรง Google Drive ที่ผมใช้นะครับ แล้วแบบว่าเวลาเราอัปโหลดอะไรขึ้นไปเนี่ย มันจะมา cache ไฟล์ไว้ก่อนที่ Drive C นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอะอัปโหลดไม่เสร็จแล้วมันเลยไม่ได้ลบให้นะครับ ก็วิธีการก็เข้ามาตรงนี้นะครับผม Google แล้วก็ Drive เอฟ เอส นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ จริงๆ ทุกเครื่องก็แทบจะเหมือนกันเลยนะ Drive C User ASUS แล้วพอคุณเข้ามาถึง App Data ก็จะเป็น Local แล้วก็ Google แล้วก็อันนี้นะครับผม พอเข้ามามันจะเป็นเลขแบบนี้นะครับยาวๆดูนะครับ นี่นะครับไฟล์ อันเนี้ยเราสามารถลบได้เลยนะครับ ที่เป็นเลขยาวๆเนี่ยนะเออลบไปเลยนะครับ มันเป็นไฟล์ cache ที่มันเก็บไว้อ่ะก็กด Shift Delete ไป สี่สิบแปด กิก ไอสัตว์ เก็บไว้ทำไมเยอะแยะ อ่านะครับ เรียบร้อย อ่า ส่วนนี้ของ Google ก็จะเหลือแค่ เจ็ดสิบแปด นะครับผม อย่างที่ควรจะเป็น จะมีอันนึงใช่ไหมเมื่อกี้ FiveM นะครับ วิธีการลบ FiveM นะครับ ค่อยเข้ามาที่ตัว FiveM อย่างนี้นะ แล้วก็จะมีคำว่า FiveM Application Data นะครับผม ให้คุณดูตรงนี้สังเกตว่ามันจะเป็นไฟล์โฟลเดอร์นะครับ อันนี้มันจะไม่ใช่เป็นโปรแกรมนะครับ เห็นเป็นรูปอย่างนี้แต่มันเป็นโฟลเดอร์นะ ทีนี้ให้คุณลองดูนะครับว่าไอ้ที่มันหนักๆเนี่ยมันมาจากอันไหนนะครับ โฟลเดอร์ Data นะครับผม นี่นะ สิบห้า กิกนะครับผม Cache ใช่นี้ไหม กินไฟล์ cache ไปหรือเปล่า ไฟล์ cache ห้าร้อย เมกนะครับผม Server Cache ลบนะครับผม แล้วก็ Game Storage อันนี้ก็ลบไปนะครับ คือมันไม่มีปัญหานะครับ พอเราเข้าโปรแกรมเกม FiveM ใหม่เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะโหลดไอ้โฟลเดอร์เหี้ยนี่มาอีกนะครับผม แต่มันอาจจะต้องไปโหลดอ่าของเซิร์ฟเวอร์เราใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าบางทีเราเข้าไปหลายๆเซิร์ฟ บางทีเราเข้าไปลองเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้เราไม่ได้เล่นไง มันก็โหลดไฟล์มาสะสมสะสมไว้นะครับ มันก็หนักเครื่องเรา อืม หมดแล้วนะครับ จริงๆ มันก็จะมีอันอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น Adobe ก็ชอบเก็บ cache นะครับผม ก็ค่อยๆเช็คไปทีละอันนะครับ เป็นโปรแกรมชื่อที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อยนะครับ อย่าไปลบมั่วซั่วนะ บางทีอาจจะเป็น cache สำคัญของ Windows นะครับผม โปรแกรมอย่างเช่น FiveM เนี่ย เรารู้อยู่แล้วมันคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดโปรแกรมเสียขึ้นมา FiveM ยังไงมันก็โหลดได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นโปรแกรมสำคัญอย่าง Windows ไปลบไฟล์ Windows ทิ้งเนี่ย บางทีมันอาจจะทำให้ Windows เสียได้นะครับ ต้องมาติดตั้ง Windows บางคนติดตั้งไม่เป็นก็เรื่องใหญ่นะครับผม เออตัวคอมพิวเตอร์ อ่า มาจาก Adobe นะครับ โอ้โห เก้า กิกนะครับ Adobe มีอะไรบ้างนะครับ ใครที่ใช้ Adobe จะรู้นะครับว่าเวลาเราตัดต่อวิดีโอเนี่ยนะครับ ใน Premiere Pro มันจะชอบเก็บ cache ไว้เยอะนะครับผม ก็ลองเข้าไปเช็คดู มาจากอันไหนอะ ลองดูดิ อ่า มาจากสามอันนี้แหละครับ เก้ากิกมีอะไรบ้าง เก้ากิกอยู่ในไหนบ้างนะครับ อือหือ ใน Lightroom ชัดเลย อันเดียวเท่านั้น เก้ากิกนะครับผม ดูดิ Lightroom มันมี cache อะไรวะ ไม่ได้ใช้นะครับ Lightroom เนี่ย นี่ไง ไป sync ในเขาเรียกว่าอะไร ไปเกรดสีใน Lightroom นะครับผม เอาวิดีโอไปเกรดสี มันก็ไปเก็บไฟล์วิดีโอนะครับ ใครใช้ Lightroom ลองมาเช็คนะครับผม This พี ซี Drive C User แล้วก็ App Data Local แล้วก็ Adobe แล้วก็ Lightroom แล้วก็ Cache ลองเข้ามาดูนะครับในวิดีโอกับ Media File เนี่ยนะครับ ใครที่เคยใช้นะครับ ลองเข้ามาดูเหมือนกัน ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ลบไป ต้องมั่นใจนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ไม่ได้ใช้อยู่นะครับผม อย่างเนี้ยผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ใช้แน่ๆนะครับ ก็ลบไปเลยนะครับ คลิปนานแล้ว บางทีเป็นงานเก่าของเรานะครับ มันก็เก็บ cache ขยะทิ้งไว้นะครับ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับผม อย่างนี้ก็ลบไปนะครับ เรียบร้อย ในส่วนของ Adobe ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะครับ เนี่ยวิธีการเช็คมันก็จะไม่ตายตัวนะครับ คือแต่ละเครื่องแต่ละคนเนี่ยก็จะมีโปรแกรมไม่เหมือนกันนะครับ บางคนไม่ได้มี Adobe ก็อาจจะตัดไป แต่อาจจะมีโปรแกรมของอันอื่นที่มันเก็บ cache ของคุณเข้ามาแทนนะครับ ก็ลองดูนะครับ วิธีการลบก็ไม่ยากหาคำว่า cache นั่นแหละครับผม ง่ายๆนะครับ อ่ะ ยี่สิบเจ็ด กิก ถือว่าโอเคละ ที่เหลือก็ปล่อยๆไว้ให้มันบ้างนะครับ คือบางอันมันมันดูเยอะเพราะว่ามันมาจากหลายๆโปรแกรมนะครับ อย่างเช่นโปรแกรมนี้อาจจะ ห้าร้อย เมก ห้าร้อย เมก ห้าร้อย เมก รวมๆกันก็เป็นกิกเหมือนกันนะครับ เนี่ยได้ C แล้วก็กลับมามี สองร้อย กิก ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่อยากให้ยาวมากนะครับ ก็สงสัยตรงไหนหรือว่าติดตรงไหนก็คอมเมนต์ถามไปด้านล่างนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดี